วัสดีค่ะ
โอ้ยที่นั่งกินมีเยอะแยะไม่กินมานั่งกินตรงนี้หน่อย
FC แฟนคลับนะคะ ช่องมังมวน channel นะคะมื้อนี้มาเบิงผู้ใหญ่บ้านเราไปจอบเบิงกันหอยแล้วก็กินข้าวพร้อมตาแซ่บตาแซ่บไปเบิงพี่น้องเบิงเบิงแล้วเห็ด
โอ้ยเนาะ
เมียบ้านกินอะไร
กินน้ำแน่ พอกินน้ำแน่
อืม
โอ
บ่บ่กิน
้ที่นั่งมีกินเยอะแยะไม่ไปกิน
ทั้งนี้ลูก
เว้ย
บ้านน้ำพื้นตี
สรุปจะได้กินไก่หรือกินปลาเค็งล่ะบัดนี้ นะ
ติดแล้วเนาะ
แซ่บบ่
อืม
แซ่บบ่
แบบนี้อีก
เออ
ไม่อีกดู
บ่มี มันไปไหนหลอกค่ะ
อันนี้ต้องหันหน้าไป อันนี้ต้องนอนเมียบหันหน้าไป โอ้ยเนาะเอายับมาทางพี่หนู
หาแต่เนี่ยกูเฮ็ดเนาะ
เอากินข้าวเอา
โอ้เนาะ
บ่ได้
ไปท้ายพุ่นวะโอ้ยหาแนวอยากให้ข่อยอีกแล้ว เดี๋ยวเด้อพี่น้อง โอ้ยจะเป็นอีหยังเนาะนี่ ฮะ
ป้อนเขาน้อง
ป้อนเขาน้องวะ
กินข้าว
ป้อนเขาน้องเมียวะ เอ้า มันก็เป็นจังซี่
เป็นหยัง มันนอนหยังจังซี่
หนูนอนอยู่นี่ตั้งนานแล้ว
โทรศัพท์ผู้ใดมา โทรศัพท์เจ้า
พี่ผู้ใหญ่มานั่งกินอะไรอยู่นี่
โอ้ กินข้าวก็ได้เนาะ
กินข้าว มาได้อพี่น้องกินข้าว
ก็อยู่บ้านหลังขึ้นเรียนมาพี่เหรอ
ฮะ
ก็อยู่บ้านนะคันว่าหั่นก็บ่กินอยู่พูน
ด้วย เขาว่ามีผู้สาวก็เลย
คือบ่กินอยู่พุ่น
ฮะ
คือบ่กินอยู่พุ่น
บ่แซ่บ
โอ้คักเนาะ กินน้ำนองเมีย
จิ้มน้ำจิ้มดีตานะ
<laughs> ฮ่าพี่น้อง มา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  โอ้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 
ของขนก็พอ
อยากกินหมูไข่
กินมกไข่ ไข่หยัง
ไข่ไข่
กินข้าวกับไข่ต้ม
ไอ้
โอ้ ไข่พี่อ้ายพันวะ
มันสิบ่หน่วยทำนิ้วโป้งว่ะ โอ้ การเข้าไปก็สิเบิดคำละ
เห็น เห็น
เอาผมออกเนี่ยบ่เห็นหน้าเออ นี่คือผู้สาว มีแต่ผู้งามๆเด้อพี่น้องเด้อ
กินข้าว
กินข้าว
ไปกินข้าว
กินข้าวทำไมนอนเมบล่ะ
นอนหงายมันจะแค้น
<laughs> เขาบอกว่าถ้าเรานอนกินข้าวมันจะเป็นงูนะ
โอ้ยไม่มีงูตัวไหนอันตรายเท่าตัวนี้นะ
<laughs> งูตัวนี้เป็นตาย้าน
งูหยัง
คันนอนกินข้าวน่ะ เป็นงูน่ะ บ่เลือดเต็มโรงพยาบาลแล้วเตียว
แน่ จังสิกะว่า
เบิ่งแหน่มีแต่คนนอนกินข้าวตัวในโรงพยาบาล
งูตัวนี้อันตรายสุดแล้วค่ะ
เอองูตัวนี้เป็นตาย้านสุด
น่าฮักที่สุดในโลก
คุณน่ะ จังสิกะว่า
จะแม่นย่องเจ้าของเนาะ น้องเมียเขาสิพาเฮ็ดหยังเกาะ
เฮ็ดตูบ
2 รุม 1ว่าติ ไหวบ่ล่ะ
ไหว
ประมาณ2 ชั่วโมงเลยพี่น้องคิด
กา แฟมีบ่
ว่าหยังกาแฟ
ประมาณ
อ๋อ
เฉพาะเวลานั่งปั่นก็ชั่วโมงหนึ่ง
หนังเรื่องนั้นก็ประมาณ2
บ่ต้อง
ชั่วโมงครึ่งนี่แหละหนูว่า
บ่ต้องใช้เวลา
ส่วนสิปั่นส่วนน้ำสิแตก
โอ้ย เนื้อหาจริงๆ1 นาที หนึ่งนาทีสุดท้าย
แม่นบ่มีหยังเลย
คือแบบถ้าเข้าได้แล้วคือเสร็จเลย
ปั่นบักโดนเติบให้เวลาปั่นชั่วโมงหนึ่ง
สัวคือขี้ดื้อแท้สัว
ถ้าเข้าได้แล้วนี่รีบเลยสามทีแตก
ส่วนมันสิลำเลียงน้ำออกมาอีก บ่แตกพอดี
บอกปานกูอายุ85
แถวนี้มีต้นหนูไหมคะ
ดีแล้วมันโดนน่ะนะ
บ่มันปวดแขน
เว้ย แต่สลับ
ผัวข่อยโดนโดนนี่ติ
เอาตัวเนาะ
บ่
ปากก็สิบ่อยู่สิบ่ กามข้าง
เฮ็ดคือ
เดี๋ยวพี่อ้ายก็บ่อยากกินข้าวแล้วเด้
มันได้อุ้ยมันน้อยโพด มันบ่พอสิข้างดอกอันนี้นะ
เรี ยนยังใส่อารับเลย
ปากจ้อมหมด ขอทางนั้นได้ไหม
ฮะ
ไม่เอาทางนี้
นี่บ่
เออนั่นล่ะ
เห็นอยู่นี่นะ
ไอ้ยังเห็นอยู่
ซุ่มขี้ดื้อเพิ่นเอิ้นซุ่มขี้ดื้อพี่น้อง
โอ้ยจงให้กินแหน่ให้บ้านกะไร
อืม เอา
กินทำไมบัดนี้
กิน
มื้อใดเฮาก็มีแต่ซุ่มเข้ากันเนาะกินข้าว
เอานี่ สแต็ก
โอ้
อยาก อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วบ่
เจ้าก็เอาหมอนหน่วยนั้นไปหมุนต่อเนี่ย
ไม่ยัน
เอาไว้ไอ้ยันบ่
แล้วมีแต่ละสิดม
เราจะนอนหนีบนอนหนีบใจ
เราเก็บไปนอนฝันเลยเด้อเรา
โอ้ยเสียนี่เนาะ
เจ้ายังบ่ซื้อแนวกินมาดิ
จ่ายเขาจักบาท
ยังแล้ว
จ่ายเงินบ่ครบด้วยนี่ เขาตัดเสื้อออก
อยู่ไส มันเป็นหยังคือตัด
จ่ายเงินเขาบ่พอ
เนื้อหนังใส่ไป
ตังค์ไม่พอ
มันเหลือส่ำนี้
อยู่ไสใส่อยู่ไส
ตังค์ไม่พอเขาให้มาครึ่งเดียว
บ่มี ลงไปอยู่ข้างล่างหมดแล้ว
ใส่น่ะ
นี่
ผู้ชายเอิ้นใส่ลงหำผู้หญิงเอิ้นใส่ลงหยัง
ใส่ลง
แต่ลงหู
ลงติด
ใส่ลง
แตกลงติด ติดเดี๋ยวผมไม่แตก
ซุ่มขี้ดื้อเอาพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน ถ่ายเล่นๆถ่าพี่สายันมาถ่ายงานจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ